เอาต่อไปการสื่อสารแบบเดิมในร้าน JF Phone ยังอยู่สกลนครเหมือนเดิมใช่ไหม ใช่ไหมถนนอุรานกุล ไหนมึงบอกว่าให้กูเปิดร้านถึงตอนไหนนะ ฮะ ฮะ นี่คือการสื่อสารระหว่างแบบแถลงข่าวนะ สื่อสารแบบเดิมกูไม่เอานะ ประเภทนั่งสมาธิแล้วคุยแบบนั้นแบบนี้นะ หรือว่านู่นนี่นั่นภาษาวัยรุ่นนะกูไม่ได้เอานะ ยังอยู่เหมือนที่เดิมใช่ไหมร้าน JF Phone หน้าถนนอุรานกุล ใช่ไหม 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 จะให้กูไปดูไหม ฮะ จะให้กูไปดูไหม ฮะ บอกว่าให้กูปิดร้านถึง6 ทุ่มใช่ไหม ใช่ไหม ดูได้เลยครับ แล้วบุหรี่มวนหนึ่ง นั่นแหละครับการสื่อสารแบบเดิมไม่ได้โทร อย่าไปโยนครับ พุ่งประเด็นหรือว่าพุ่งเป้าไปที่ร้าน JF Phone เลย ร้านโทรศัพท์ที่มาขายอยู่ในสกลนครนั่นแหละมาจากอุดรธานี นี่คือการถอนหายใจนะลูกนะ ผูกคอ4 นาที 20 วินะ ไม่ต้องไปดูหรอก ว่ายังไงร้าน JF Phone บอกให้กูเปิดอะไรนะร้านค้าแต่เดิมใช่ไหมหลังนี้เนี่ยถึง6 ทุ่มใช่ไหม ฮะ ใส่เข้าไปเลยสายสมอทอกอ่ะคุยเข้าไปเลย จะคุยกับใครอ่ะ ต้องจ่ายนะ แล้วก็ค่าเหมาทางกูนะ <coughs> ถ้าเมื่อยก็ไม่ต้องมาพูดลูกเข้าใจว่า ไอ้งานเตรียมงานเขาเรียกว่างานแห่ปราสาทผึ้งเนี่ย เมื่อยก็นอนพักผ่อนซะ มีอะไรจะพูดใช่ไหมร้านเจเอฟโฟนปิดซะ นะ อย่าควรไปดูนะ เอาละคดีที่ผมพังบ้านล่ะ3 หลังถึงไหนแล้ว ไหนคนไหนที่ว่าชอบเป็นทนายตัวเองแล้วก็ผู้พิพากษาน่ะคนไหน ลูกสาวไอ้หัสนัยใช่ไหม ออกมาเลยวันนั้นน่ะ ดูได้เลยครับ ต้องเตรียมอะไรลูกโป่งสีแดงขึ้นมาหรอกนะ ขับรถไปดูแล้ว ผมไม่ได้อยู่บ้าน ระวังไว้หน่อยนะ ของแท้ไม่มีนะ เดี๋ยวไปเอามาให้ดู นะ ของแท้นะไม่ใช่ของแท้นะลูกนะ ของปลอมนะ เหมือนไหม เหมือนของจริงไหม ฮะเหมือนไหม มาดูอย่างนี้ เหมือนไหม เหมือนไหม ฮะ เหมือนไหม เหมือนไหม ใส่เข้าไปอีกนิดนึง เหมือนไหม ฮะอันนี้ของปลอมนะ นะ นะ ไหนวันไหนวันนั้นคนไหนที่มาเล่นกับกูคนไหน คนไหน คนไหนของปลอมนะ นะ คนไหน ที่ให้กูเอาปืนไปจ่อเมียกูไว้คนไหนผู้กำกับคนไหน ผู้กำกับคนไหนเอาหน้าออกมา เอาออกมา อยากลองของไหม ฮะ อยากลองของไหมฮะ อยากลองใครอยากลองของไหมจบมทนะ ฮะ ฮะ อยากลองของไหมฮะ อยากลองของกับกูไหมพงพตวตองหนึ่งแล้วก็ส่วนที่เหลือ อยากลองไหม ฮะ อยากลองไหมผู้กำกับอุดรธานีฮะ อยากลองไหมผู้กำกับสกลนครฮะอยากลองไหม เจอหน้ากูเจอได้ ฮะ รถคันเขียวเหรอวันนี้นะจอดอยู่หน้าโรงเรียนเทสะ3นะสกลนคร นะเดี๋ยวเดียวเลย ลงบันทึกไว้เลยวันนี้นะ นะลงบันทึกไว้เลย นะ